สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับเลยนะครับก็มาพบกันเนาะสลับในที่ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็น2ชุดจับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับสถิตินี้ก็จะเป็นในที่ใน4นะครับ4ีสีงวดติดเนาะอ่าสีงวดติดนะครับก็ขอให้เข้าอีกด้วยกัน สองชุดพอได้ดุนะครับเป็นสูตรใ่นะครับลงว่านี่เป็นงวดแรกนะครับเนาะนี่แหละนะก็ขอให้นะครับลงวันแรกเข้าเลยแล้วแกนะเข้าเป็นวดที่5นะครับมาดูสูตรกันนะครับเนาะอันนี้เป็นหลัก10นะฮะส่วนหลักหวยจะมีเด่น2ตัวนะจับคู่ไปก็เป็น9 6 9 7สําหรับเข้ามาตั้งแต่วันที่16นะครับ16เมษายนแล้วนะสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ออกไปในที่ใน5้า 9 9 8เนาะล่างก็จะเป็นในที่79กนะครับเนาะอันนี้ก็จะเป็นนะฮะในที่ในงวดแรกนะครับเนาะถัดมานะครับสำหรับในงวดถัดมานะอันนี้ก็ไปเข้าในที่ในล่างเนาะ7997ถัดมานะครับหลัก10ให้6หลักหน่วยเป็น0นย์แล้วก็1นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยก็จะเป็นในที่ใน116ล่างก็จะเป็น17นะครับเนาะอ่ะก็ไปในที้ในบนนะสำหรับผลล่าง ถัดมาวันที่16นะครับพืชสภาหลัก1ิบเนะครับศูนย์ห่เนาะหลักหน่วย01ผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับเลขที่ในหกเ้าศูล่าง60นะครับงวดที่3เลยนะชันมานะครับวันที่1มิถุนายนนะครับหลัก1ิบให้เหลักหน่วยเป็น2แล้วก็3นะครับผลที่ออกนี่ก็จะเป็นนะครับเลขที่ใน5 9 3เก้นะครับลุ้งก็42นะอ่ะ นี่แหละนะครับก็แล้วสลับเข้ามาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างนะครับแต่หลังๆเนี่ยนะครับสามงวดแล้วนะครับที่ไปออกนะในที่ในบนเนาะสามงวดวันนี้จะมาออกบนหรือเปล่านะครับมาดูวิธีการนะครับขั้นตอนของในสูตรนี้กันเลยนะจะย้อนไปตั้งแต่ในเริ่มแรกเลยว่าเอ๊ะนะครับมันจะเข้าไหมนะครับเนาะลองคํานวณไปพร้อมกันดูหรือลองดูไปพร้อมกันนะครับในหาในหลักสิบนะครับเราจะนําในที่หลักพันนะครับ ดึงลงมานะครับก็คือ3ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับส่วนในที่นะครับในหลัก10ล่างจะคูณด้วยเลขคงที่นะครับ5แล้วก็9ส่วนในหลักหน่วยล่างนี้จะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับแค่นี้เลยนะครับในงวดถัดไปก็เนี่ยคูณเหมือนเดิมนะครับเนาะอ่ะันนี้ดึงลงมานะครับ95เป็น45 99เป็น81นะครับคูณกันเนาะ ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เด้อนะฮะก็จะบวกกัน3บวกกันกับ5เป็น8 8บวกกันกับ1นะครับก็จะได้9เนาะสำหรับในที่ในหลักสิบนะครับต่อไปในที่ในหลักหน่วยนะครับเราจะนําในที่หลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9หลักพันคูณด้วยเลขคงที่4นะครับแล้วก็ในหลักสิบนะครับคูณด้วยเลขคงที่8นะครับเนาะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสามสี่เป็น12อเนาะนะครับ8คูณ8นะครับ 88นี่ก็จะได้นะครับในที่ใน64สิจะบวกกันนะครับน 2, บอสบวกกันกับ4นี่ก็จะได้ในที่ใน6นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้แล้วก็จะเพิ่มเพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้มไปจาก6ก็จะได้7ก็จะได้ในชุดนี้นะครับหลักสิบหลักหน่วย6กับ7ผลออก79้นะก็ไปในที่ในล่างนะครับท่านมาก เหมือนเดิมเลยนะครับเนาะอ่ะในตรงตรงหลักพันนี่ก็ดึงลงมาเนาะก็ดึงลงมาเหมือนเดิมนะครับก็คือ3นะส่วนในหลัก10ล่างจะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็9นะในหน่วยล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่5แบบนี้นะครับเ5เป็น35เนาะ79นะครับ7 79เป็น63เนาะแล้วก็95เป็น45เดอ้อนะครับจะบวกกันตัด5บวก5เป็น10เนาะก็จะเหลือใน3บวก3 ก็จะได้6นะครับสลับในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะครับหลักหมื่นคูณด้วย9หลักพันคูณด้วย4นะครับแล้วก็ในหลักสิบนี่ก็จะคูณด้วยเลขคงที่8เท่านี้เลยนะครับเดิส49นะฮะเป็น36เนาะ43เป็นนะครับ12แล้วก็89นะครับเป็น72เด้อนะฮะก็จะบวกกัน6กบวกสเป็น8นะครับ8บวกกับ2ก็จะได้ในที่ใน0 นะครับเพิ่มแต้มเนาะศูนย์ก็จะเป็น1นะครับก็จะได้นะครับในที่ใน6 0 6 1นะครับผลออก1 1 6ก็ไปเข้าบนนะครับทันมาเหมือนเดิมเลยนะครับนำในหลักพันดึงลงมานะนะแล้วก็ในหลัก10ล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่5แล้วก็9หน่วยล่างก็จะคูณด้วยเลขคงที่5นะครับ1 5ได้5 1 9ได้9นะครับ7 5เป็น35นะครับก็จะบวกกัน5้บวกหเป็น10ก็เหลือ9เนาะ ก็จะเป็น9นะครับในที่ในหลักสิบเนาะต่อไปในหลักหน่วยนําหลักหมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9หลักพันอีกคูณด้วยสี่แล้วก็ในที่ในหลักสิบบนจะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับเ9 8เป็น72อเนาะแล้วก็ศูนย์คูณะไรได้0 1 8ย์ได้8เด้อน,นะครับก่อจับหัวกันก็จะได้ที่ใน0นะครับเพิ่มแต้มไปก็จะเป็น1นะฮะก็9091เกาผลออก90ตรงๆแล้วก็ไปเข้าในที่ในบน นะครับถัดมาเหมือนเดิมเลยนะครับหลักพันดึงลงมาบ่ต้องไปเหตยั้งนะครับแล้วก็หลักสิบหลางคูณด้วย5แล้วก็9หน่วยล่างนี่จะคูณด้วยเลขคงที่565 5, เป็น30 69กนะครับก็จะได้ในที่ในห้ี่ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์เนาะก็จะบวกกันนะครับ5บวกกันกับ4นี่ก็จะได้9นะครับในหลักสิบนะครับต่อไปในที่ในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในหลัก หมื่นนะครับคูณด้วยเลขคงที่9เนาะแล้วก็หลักพันนี่จะคูณด้วยเลขคงที่4หลักสิบนะครับหลักสิบจะคูณด้วยเลขคงที่8นะครับศูนย์คูณอะไรได้0นะครับ5 4นี่เป็น20นะครับแล้วก็98เป็น72แล้วก็จะบวกกันนะครับ0ูนบวกศบวกสก็ได้2นะครับสูตรบวกเพิ่มแต้มเป็น3นะครับจับคู่ก็จะเป็นเลขที่ในเก้า นะครผนออกเ3ก็มาบนอีกแล้วแล้นะสวสมมติติดเลยรับก็อขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสลับในที่ในสูตรนี้นเนาะหลักพันะะนะ 1, ดึงลงมา0หลัก10ล่างคูณ5กับ9หน่วยล่างคูณ5 4 5 20นะครับ49เกนาะก็จะได้ที่ในชี25เป็น10นะครับก็จะปูกกันนะก็จะเป็นในที่ใน6 ตัวเดียวแขวนแขหลักสิบต่อไปในหลักหน่วยนะครับเราจะนำในที่ในหลักหมื่นคูณด้วยเลขคงที่9,000นคูณ4นะครับ10บนคูณ8นะครับ39เป็น27นะ0คูณอะไรได้0นะครับเ8็นะครับ 7, 5 9 8 4เป็น72นะครับเนาะอ่ะจับบวกกันก็จะได้ในที่ในะ7บวกกับ2ได้9นะครับศูนย์เพิ่มแต้มเป็น0 6นะครับหลัก10 6, 9, 0อ๋ออ่ะ6 นะครับ90นะครับ6960แค่นี้นะครับหรือจะจับ90เนาะเออเผื่อจะออกอีกนะครับนี่ก็จะเป็นนะครับแนวทางเนาะก็ขอให้เดินดีเข้าอีกแล้วกันนะครับใครชอบซื้อไว้ติดไว้นะครับใครไม่ชอบก็ผ่านได้เ้อนะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่าเลขมันจะออกในตัวไหนนะครับก็ขอให้สูตรมันเดินดีเข้าอีกแล้วกันนะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ ก็ขอให้โชคดีถูกหวยแล้วกันนะครับใครที่ไม่เคยถูกก็ขอให้ถูกกันเนงวันนี้เด้อน,นะครับวดที่แล้วใครถูกน้อยวันนี้ก็ขอให้ถูกเยอะแล้วกันนะครับเนาะอ่ะใครที่ถูกหวยโชคดีแล้วก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีนี่ไปทําบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของ thank. สมาชิกด้วยนะครับเนาะคนจะถูกซื้ออะไรก็ถูกสําหรับในคลิปนี้2ตัวนะครับสองชุดนะอ่าสองชุดจับได้ทั้งบนทั้งล่าง นะครับเนาะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกําลังใจให้กันด้วยก็อาจจะนําไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสูตรก่อหนห้านี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวลงชุดสรุปให้นะครับชุดสรุปโค้งสุดท้าย นะครับเนาะสรุปทั้งบนทั้งล่างสรุป3าตัวตรงตรงสตัวบน2ตัวล่างนะครับเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้ได้ดูกันนะครับสลหรับในวันพฤหัสตอนนยินเนาะเดี๋ยวได้ดูกันในที่ช่องทางนี้เลยชุดสรุปนะครับเนาะอ่ะอันนี้เป็นชุดเก่าๆนะครับดูเก่าๆเนาะตามกนได้นะครับเนาะที่ผมมั่นใจก็คือสูตรนี้แหละมันจะเข้าในตัวตัดนี่แหละสูตร3ตัว19ปีนะครับยังไงก็ขอให้ที่ผมมั่นใจเนี่ยขอให้มันออกในนี้แล้วกัน นะฮะอย่ลืมนำไปตัด2ตัวด้วยนะครสู่3ตัวอนะก็ขอให้ทุกทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับเราพบใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ